Kolonga. Mwana mère, Rogatien Milor, Garo Marca. Souvent dans la vie, nous vivons des situations
แก๊งไอหัวเหม่งริมหาด
et même compliquées. Toujours à la ligne d'attaque, en train de forger
พอถึงโรงแรมก็ Honda ก็เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เดี๋ยว ที่พี่บอกว่าเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่าเขาเซอร์ไพรส์ยังไง
Nous y arriverons certainement, tant qu'il y a l'espoir.
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังจะไป
สุวรรณภูมิ
เย้
เพื่อขึ้นเครื่องไป
South Africa ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเวียเครื่องที่ดูไบก่อนเนาะ ดูไบก็น่าจะประมาณ 5 ชั่วโมงไหมจากนี้ไป แล้วก็จากดูไบบินตรงไปแคปทาวน์ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูเป็นระยะระยะนะ
ตอนนี้เรากำลัง
รอโหลดกระเป๋า
โหลดกระเป๋า
ทุลักทุเลพอสมควร ไปเกต E4
E4 รอขึ้นเครื่อง
ใช่
เครื่องบินกำลัง set up ข้างหลังเรานี่นะครับ
ค่ะเจอกันอีกทีบนเครื่อง
นี่เราก็มาอยู่บนเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้
นี่เขามีนี่ให้นะ
มีอะไรอ่ะ
อันนี้คือ
หูฟัง โอ้ยมีหูฟังให้ด้วย
ไม่ เออ ใช่หูฟัง
ผ้าห่มนะ เล่นเกมอะไรดีอะ เจอกันที่
ดูไบ
ดูไบ
อันนี้เป็น น่าจะแซลมอนครีมซอส
อะไร
แล้วก็มีผักอะไรสักอย่าง อันนี้ของหวาน นี่
แกงกะหรี่ไก่ ตอนนี้เรามาถึงดูไบ รอต่อเครื่องก็จะมีรถไฟ
ต่อไป
ฟ้าเข้า เกต A5
ปวดหลัง
โอ้นี่ไปแล้วเกต A5 ใหญ่โตมโหฬารมาก ถึงกับต้องนั่งรถ
มากันเองก็หลงอยู่ในนี้แหละ
โอ้โห บอกเลยกลิ่นน้ำหอมมาแล้ว มีร้านหมดร้านว่า อันนี้เราก็ดูของที่จะซื้อขากลับไปพลางๆนะครับดูว่าจะมีอะไรให้ซื้อเยอะมากเลยนะ ที่นี่เราไม่ได้แลกเงินมาเนาะเราก็ใช้
บัตรยูที่
บัตรยูทิป
เอาเงินไทยใส่ไว้อย่างเงี้ย
ที่นี่ใช้เงินค่าเงินอะไรอะ รูปีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เราก็โดนปล่อยทิ้งให้เดินเล่นกันอยู่ที่สนามบิน ดูไบ อันนี้เราก็อยู่กันที่ Tea House จุดสี่นะ สองอย่างนี้
700
สองอย่างนี้นะครับผม เป็น AED เท่ากับ 71 AED
เป็นเงินไทย
เป็นเงินไทย
700 กว่าบาท
702 บาท
ต่อมา จะมี การ์ด earplug ถุงเท้า
รองเท้า
มีถุงเท้าผ้าปิดตาจ้า
เอาไป
แล้วก็ม
ขีองที่ระลึกนะ
แปรงสีฟันกับยาสีฟันด้วย
ยาสีฟัน
เราเดินทางไม่ต่ำกว่า 9 ชั่วโมง นานมากคือตูดปวดหลังแล้วเนี่ย
สุดๆอ่ะ
ถึงแล้ว โดนขโมยสายพันธุ์ไปด้วยหนึ่งอัน ตรงๆ happy ไหม
อะไรนะ
happy ไหมปวดหลังไหม
ก็ปวด
happy
ขึ้นรถ
เนี่ยพี่นะอย่างรถเก๋งยังมีฮุกท้ายเลย
ได้ไปโรงแรม เราขอสรุปเวลาในการเดินทางคร่าวๆนะครับ เราเดินทางจากกรุงเทพ 2 ทุ่มครึ่งของวันที่ 21 มาถึงแอฟริกาใต้เที่ยงครึ่งของวันที่ 22 ถ้าเป็นเวลาที่ไทยตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ 5 โมงเย็น ซึ่งเท่ากับว่าเราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ 20 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศวิวระหว่างทางจากสนามบินไปโรงแรมนะคะ ซึ่งเราจะไปเช็คอินกันที่โรงแรมเลยนะพี่ตง
คอมมานดอร์โฮเทล
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูรายอาหารบุฟเฟ่ต์กันก่อนว่าของเขามีอะไรบ้าง
ไม่มี
ที่ดี
เอาสัก3ช้อน เอาอันนั้นมาสัก2ชิ้นเขียวๆอ่ะ
บอกเคอรี่
เออพอละเคอรี่ โอ้คือชีสแล้วก็
เอาจานมาใกล้ๆหน่อย
อุ้ยนิดเดียวพอ ดูเหมือนไม่ถูกโฉลกกับพี่เท่าไหร่นะ อันนี้อะไรอ่ะ
เนื้อแกะ
มันแกะเอามาเลยแกงเขียวหวาน
แก งเขียวหวานไก่แบบไทยเอาไหม
เอาสัก2 ชิ้นไหม ว้าววันนี้กินเนื้อแกะกันเถอะ
เราสองคนก็ไม่ค่อยถนัดขนมหวานเท่าไหร่เลยขอเก็บภาพบรรยากาศขนมหวานมาฝากเพื่อนๆแทนนะคะก็อันนี้เป็นภาพออเดิร์ฟเหมือนกันซึ่งพวกเราหิวมากไม่ได้ตักออเดิร์ฟเลยตัก main course อย่างเดียว
ห้องนะครับก็จะเห็นวิวภูเขาโอ้ย สุดยอดมาก
2 ชั่วโมงไปรับรถนะ มาลุ้นกันว่าจะได้รถไหนขับ
นี่คือห้องพักของเรา นี่ครับรถของเรา L4 เกียร์ MT ซึ่งไม่มีในไทยและสูงมาก
ค่ะตอนนี้พวกเราก็มาถึงร้านอาหารเย็นกันเรียบร้อยแล้วโบกไม้โบกมือทักทายพนักงานต้อนรับนิดนึง
ได้ยินเขาพูดไหมหนีฮาวหนีฮาว
ได้ยิน <laughs> คิดว่าเราเป็นแก๊งชาวจีน
<laughs> คุณผู้หญิงกำลังเจรจาเรื่องการเพ้นหน้านะครับ เป็นกิจกรรมพื้นถิ่นของที่นี่ สีที่เอามาเพ้นหน้านะครับ ก็จะเป็นสีที่มาจากธรรมชาติ มาทำเป็นผง แล้วก็มาละลายน้ำ แล้วก็มาเพ้นให้เรานะครับ
ยอมกันที่ไหนล่ะคะในเมื่อเรา paint แล้วคุณผู้ชายก็ขอ paint ด้วยจริงๆไม่ใช่หรอกเราบังคับ <laughs> paint เสร็จแล้วก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูมื้อเย็นของเรากันที่เราจะทานคู่กับน้ำองุ่นหมักเสิร์ฟแรกของเราเลยก็คือขนมปังปิ้นเสิร์ฟคู่กับมันฝรั่งมายองเนสที่เป็น spread นะคะแล้วก็มีสลัดนกกระจอกเทศส่วนเสิร์ฟที่2ก็จะเป็นผักชุบแป้งทอดที่หน้าตาเหมือนกุ้ยช่ายทอดบ้านเราแล้วก็ไก่ย่างส่วนเสิร์ฟที่3นะคะทางด้านบนสุดก็จะเป็นสตูเนื้อละมั่งซ้ายมือเป็นพริกแกงแล้วก็ขวามือก็จะเป็นแกงกะหรี่ซีฟู้ดทานคู่กับผักดอง ตบท้ายด้วยของหวานนะคะก็จะเป็นคุกกี้รูปแผนที่เซาท์แอฟริกาทานคู่กับไอศครีมรสวานิลาค่ะ
การแสดงชุดแรกนะครับ เป็นการแสดงแบบสไตล์บามาน่า ซึ่งเป็นการแสดงเพื่อต้อนรับการมาเยือนของแขกที่เดินทางมาไกล เป็นเพลงเรียกขวัญและอวยพร เนื่องจากขวัญอาจจะหลุดระหว่างการเดินทางให้กลับมา และอวยพรให้เราโชคดีนับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงอนาคต การแสดงชุดที่2 จะเป็นการแสดงระหว่างนักรบผู้ชาย2คนกับผู้หญิง โชว์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของชนเผ่าผ่านบทเพลงนี้ จริงๆแล้วจะมีการแสดง 3 ชุดนะครับ ที่หาข้อมูลมา แต่เราได้ดูแค่ 2 ชุด เราก็กลับไปพักผ่อน เพื่อเตรียมตัวขี่รถในวันพรุ่งนี้ และนี่ก็คือโซนของฝากหน้าร้านนะครับ
A video. All right.
ส่วนเราไม่พักครับ คุณผู้หญิงอยากจะนั่งชิงช้าเคปวิวชมเมือง
จะขึ้นไปนั่งชมเล่นไหม
ชีก็ได้ทำการซื้อตั๋วเรียบร้อย
อ๋อ waterfront อ๋อ โอเค
พอขึ้นมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำปุ่มต่างๆ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
You do not feel well, you can just press the red button.
Okay.
Enjoy.
Okay, thank you. ได้แล้ว
เป่าซะเย็นจังเลย
แอฟริกา สูงแล้ว
นั่งชิงช้าสวรรค์เสร็จแล้ว happy
ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับโรงแรมนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว
ใช่ เราต้องรีบกลับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเปียก
ตอนนี้คนก็ทยอยกลับบ้านกันมาแล้วออกจากห้าง เราก็กลับเหมือนกัน
เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
นี่คือรถของเรา ชิชิดิง ตื่นเต้นไหมตรงๆ
Mountain Pass ก็คือทางบนเขานะฮะสวยงามสอง part
And there's a man in the mirror saying now you gotta lay in your bed.
เย้ เตรียมตัวออกเดินทางได้
ไป จุดหมายต่อไป
Everything you thought that a daddy ought to be, but
เป็นไงบ้างตรงๆขับชินมือไหม
ก็ ปรับตัวนิดนึงเกียร์ MT
you don't dream like I dream. I go to hell when I'm fast asleep.
หนาวไหม
หนาว
ดูอากาศเย็นอะฝนไม่ตก
มือแข็งไปหมดแล้ว
You might laugh.
เดี๋ยวฝนตก
ตอนนี้ใกล้ถึงจุดหมายแรกยัง
จะถึงแล้ว
Sing because you don't like me. Because you don't like me. Because you don't like me.
เหมือนเขาใหญ่เลย
<laughs> ก็คล้ายอยู่นะ
เขาใหญ่เลย
จอดรถแล้ว
Jenna's got a smile that could walk your heart right off of her ledge. Because the California sun and the ocean made the hair on her head. She's
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาใหญ่ไทยแลนด์
<laughs>
เขาใหญ่ไทยแลนด์นะคะ
The Beatles The Beatles The Beatles <laughs>
When I'm fast asleep, you don't know what it's like to be this low. You might laugh.
คืออะไรเขาเอาไว้ละลายวาซาบิเหรอ
ที่นี่ก็จะเป็นเมืองเกี่ยวกับ
สวยนะ
ศิลปะ
นี่แหละแบบที่เดียบอกนะลูกปัดแบบนี้
นะ
โอ้ยนี่มาฝนเหรอตรงตรง
ไม่น่าฝนนะ
มันคืออะไรอะมันเปียกๆอะ
น่าจะเป็นหมอกๆแหละเพราะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเม็ดฝนมา
นี่เรากำลังขี่ผ่านหมอกเหรอ
ใช่ผ่านหมอก
หนาว
You can't run away until you come home.
โหสวย
สวยมาก สวยจริงๆเหมือนในเทพนิยายมากเลยอ่ะ
ตื่นตาตื่นใจ อืม ข้างหน้าก็คงจะมีโทฝังอยู่
<laughs> สวยเนาะ
สวยมาก
ไม่เคยเห็นวิวแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะสวยมาก
โอ้ขี่ยังไงก็ไม่เหนื่อยอากาศแบบนี้เย็น
ใช่ฟินมากเลย คือมันไม่มีแดดมันก็สวยไปอีกแบบเนาะ
ๆใช่ ชื้นๆอะตอนเนี้ย
ถึงแล้ว
What it's like to be this low. Oh, you might laugh, I just
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
เพนกวินบ้านเพนกวิน
แล้วเมื่อกี้เขากั้นไว้ไงฮัลโหล นี่นี่นี่ไปสะพานไม้ตรงนั้นกัน
Are you guys on a trip?
Pardon?
Are you guys on a trip? Like a tour?
Yeah. อ่า
So which country are you from?
Thailand.
Ah, must be a nice trip, especially in the open, driving with your bike, seeing everything.
Yes. Oh, this year is the weather is better than our country because it's the cold, something like that. As you know, Thailand is the hot country.
Oh,
<laughs>
yeah, we're starting now in the winter season.
Yeah. Oh, in the winter season.
Yeah, the winter season starts now.
Now, oh, cool.
But yeah, enjoy it in Africa.
Yeah, thank you.
Thank you.
ใช่ เขาบอกว่าหน้าหนาวเริ่มขึ้นแล้วที่นี่
โอ้หน้าเริ่มที่นี่แต่บ้านเรา หน้าร้อน
กำลังร้อนเออ ลืมบอกเขาเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
บ้านเราตั้งแต่หน้าร้อนมา2 เดือนแล้ว
นี่เป็นแก๊งสตาร์อีกแก๊งหนึ่งค่ะ แก๊งไอหัวเหม่ง แก๊งไอหัวเหม่งริมหาด
You don't dream like I dream. I go to hell when I'm fast asleep. You don't know what it's like to be this low.
พี่ตง
You might laugh,
โอ้
I just scream.
ยค่าเข้า30 แรนด์ชื่อ
Okay, that's right. Can you have extra 10 rand for me? An extra 10 rand.
Extra 10 rand.
Yeah.
Why?
Can I give you 50 rand back?
อ๋อ มีไหมอ่ะ 10 rand. Normally it is 330 per person, right?
Yeah, 30 rand per person. How many are you?
Two.
Two.
Yeah, it's okay.
Yeah.
It's okay.
It's okay, we do have change. He's gonna give you your change now. We're gonna process your ticket quickly and then you can go to
Thank you. ตอนแรกเขาจะให้ extra ให้เราชาร์จเพิ่มด้วยนะ
คือ
เดี๋ยวก็เลยตีมันบอกว่า แต่ว่ามันเขียนไว้ไม่ใช่เหรอว่า 30 เหรียญต่อคน
อ๋อ
เรากำลังไปหาน้องเพนกวินริมหาดพูน
California sun and the ocean made the hair on her head. She says, I don't really know who I'm gonna be, so who you gonna love if my love runs free? Then she led me to the edge of the water where we sleep in the sand. You don't dream like I dream. I go to hell when I'm fast asleep. You don't know what it's like to be this low. You might laugh.
หิวข้าว
หิวเหมือนกัน เฮ้ยมันไม่เปียกแล้วอ่ะ
อืมไม่ตกแล้ว
แต่ก็ยังขมุกขมัวอยู่ดีนะ
คนที่เนี่ยดีอ่ะ เห็นมอไซค์มาก็หลบให้หมดเลย
ภูเขายังสวยเหมือนเดิมเลยเนาะคือต้นไม้เป็นแบบต้นไม้เตี้ยๆแปลกตามากอ่ะ
แต่สวย เฮ้ยเราไปกินที่นี่เหรอ
โอ้ยจอดรถ
แล้วก็มาทานอาหารกลางวันที่บิสโตร 14 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 1 เซตต่อ 2 ท่านนะคะ ซึ่งเรากินกันไม่หมด อันนี้ชื่นใจที่สุด โค้กใส่เลมอนฝาน แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานซึ่งเป็นพาย อร่อยดี
โอ้ยฝนตกอีกแล้ว
อันนี้เราไปโรงแรมแล้วใช่เปล่า
ใช่ไปโรงแรมแล้ว
อันนี้ไม่น่าจะใช่หมอกแล้วใช่เปล่า
โอ้โหตกแล้วเนี่ย
<laughs>
ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเนี่ย
เปียกอ่ะว่าจะไม่เปียกก็เปียกนะเนี่ย
โอ้ย
หนาวกว่าเดิมอีกอ่ะ
ใช่ดิเม็ดฝนจังๆเลยทีเนี้ย
อีกไกลไหม
ไม่แน่ใจอ่ะแต่เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน กลัวลื่นอย่างเดียวตอนเนี้ย
ขับดีๆด้วย
ยางใหม่ด้วย
นั่นสิขับดีๆนะ
ใกล้ถึงยังเนี่ย
เปียกเละเทะ <laughs>
สวยดีนะ
ใช่ แปลกดี
อยากย้ายมาอยู่นะ
จะดีเหรอ
<laughs>
หนาว
อืม
ขอบคุณคร
เออัขอบคุณครับ
บ
หูยเมฆข้างหน้าดูดิ
ฝนนะ
เราจะรอดไหมเนี่ย
นี่ก็ไม่รอดแล้วนะ <laughs>
กูมันหนักกว่านี้
เฮ้ยโรงแรมอีกไกลไหม
อุ้ยเจ้าหมาน้อย
สีมาเห่าแวะ
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
อยู่ไทยเติมพีทีอยู่นี่เติมเชล
<laughs> เออ
เกิด
เติมน้ำมัน ฮอนด้าเติมให้นะ
อ่า
สบาย <laughs>
ใช่ ตายเลย
การขึ้นรถของเราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ซึ่งรถสูงมากครับ ให้คุณผู้หญิงขึ้นก่อน แล้วผมก็ตามขึ้นไปทีหลัง แล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงทั้งคู่นะครับ เหวี่ยงไปด้านขวา เอนตัวไปด้านขวาก็จะได้พอดี ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Misty Wave
Misty Wave
Hermanus ใช่ไหมอ่านอย่างนี้ปะเมืองเฮอร์มานุส
เมืองเฮอร์มาโนสน่าใช่นะ ถ้าออกเสียงผิดขอให้ด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ติดทะเล
สวยมาก แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยโปร่งเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลย
ไม่ค่อยโปร่ง
แต่ว่าอากาศหนาว
มีหมอก
ก็ ใช่
ไม่เชิงตกเนาะมันเป็นน้ำฝนจากละอองน้ำที่มันอยู่ในหมอก
พอ มันไม่เชิงตกอะ
แล้วก็ขี่ผ่านมันก็จะ ปะทะกับตัวเรา
แต่อันนี้เป็นฝนเลยนะ ที่ขี่กลับมาตอนเนี้ยเป็นฝนเลย
ตอนนี้เป็นฝนแล้วครับ พอถึงโรงแรมก็ Honda ก็เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
คือเซอร์ไพรส์หนักมากอันนี้แบบ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
อึ้งมากจริงที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่าเขาเซอร์ไพรส์ยังไง ต้องขอบคุณทางฮอนด้าจริงๆนะคะ ที่แบบให้เรา
ดูห้อง ก็จะเป็นห้องน้ำนะ
ใช่
มาดู
อันนี้ห้องทิ้งช่องกับอูส
อย่างเดียวจริงๆก็คือไม่มี
ที่ฉีดก้น
ที่ฉีดตูดแค่นั้นแหละ
กระจกแบบสองคนด้วยนะ
นี่โอ้โหแบบ
คู่รักอ่ะ คู่รักอ่ะ
ช็อกมาก
สวยงามชอบมากจริงๆปิดไฟก่อน
ส่วนต่อไป
มีอ่างให้ด้วยจ้า
นะครับ อ่าง
มีอ่างให้ด้วยจ้าคือ
อาบน้ำโห
แบบ ใหญ่มากจริงๆเนี่ย ไม่รู้เนี่ยเอาบาสบอลมาด้วยแล้ว
โอ้ใช่ทั้งเราไม่รู้มาก่อนว่าเอ้ยเรา
เขาเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์ใช่
จะเจอห้องแบบนี้ ก็ถึงว่า reception เขาแบบ เขาแบบว่า
You are so lucky
เออคุณโชคดีว่ะอะไรเงี้ย รู้สึกจะเป็นชั้นบนสุดห้องอาบน้ำนะครับ
ชั้นบนสุด
ห้องอาบน้ำก็จะเป็นห้องอาบน้ำ
แบบ shower นะ ใครอยากได้แบบ ตู้ซ่าก็จัดตามบนเลย
มี shower rain shower ด้วย
ใช่
ก็มีของใช้เนาะ
ต่อไป ของใช้ที่มีก็
มีแก้วไวน์
มีแก้วไวน์มีแก้วแชมเปญ แล้วก็มีแก้วน้ำปกติตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็ตู้เย็น
ตู้เย็น
น้อย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นชาแบรนด์นี้ทุกโรงแรมเลยนะที่พักมา
แล้วก็มาถึงส่วนที่เป็น
ถึงแล้วห้องนอนจ้า
ห้องนอน
ก็ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้ามีกระจกเป็นได อ่ะไม่เลื่อน
เปิดเลื่อน
เย้มีไม้แขวนให้แขวนชุดสูท
ก็จะมีแขวน
อีกฝั่งนึงก็เป็นเซฟ นี่
มีรองเท้า
รองเท้าใส่ให้ด้วยนะ อ๋อแล้วก็ Wi-Fi เขาให้สแกนข้างล่างนะ มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย ยอด อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ อันนี้เป็นผ้าห่ม
นอน
เขาบอกว่ากลางคืนนะอากาศมันหนาวมากเผื่อแบบถ้าอุ่นไม่พอก็คืออันนี้ และอันนี้ก็คือเป็นไดร์เป่าผม
แล้วก็ผม
กดลงปุ๊บ
กดปึ๊บ
ชิง ม่านปิดเอ้งจ้า
เลื่อนลงมาแล ว ก็เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ ฝั่งโน้น
ว้าว 16 องศาคือแบบอยู่ในห้องนี่ไม่ได้เปิดแอร์เลยคือหนาวหนาวแต่เขาบอกว่าแอร์มีฮีเตอร์นะแต่ยังไม่ได้ลองเล่น
แอร์ อ๋อมีฮีเตอร์ด้วย
มีเมื่อกี้เขาพูดว่ามันมีฮีเตอร์ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่นเดี๋ยวถ้าหนาวมากๆจะเล่นฮีเตอร์แล้วไม่ไหวหนาว
อื ม
นี้สำหรับคุณพี่ชอบมากเลยนะ มีกระจกใหญ่แล้วก็มีกระจกน้อย ให้เราแต่งหน้าก็นี่มีไฟแต่ว่าเป็นไฟส้มอ่ะ แต่งหน้าก็เบามือด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็อันนี้ปลั๊ก
ปลั๊กแบบยุโรปแล้วก็
แบบสาวแอปนี่จ้าวิวจ้า
วิว
ดูดิหนาวแค่ไหนเนี่ยไอ้น้ำค้างจะแบบติดเกาะเนี่ย
คือแบบโอ
ในเมืองเขาบอกว่า safety มาก 100% เลยก็คือเดินเที่ยวเมืองได้
ว้าว
จริงๆอยากเดินเที่ยวเมืองมากเลยนะแต่ว่าฝนมันตกอ่ะน่าเดินมากจริงแล้วตรงนั้นอ่ะคือสวยมากอ่ะรูปที่ถ่ายตรงวิวตรงนั้นอ่ะเนาะ
แต่ฝน อืม
แหลมอ่ะ ตรงแหลมพรหมเทพ
สวย
<laughs> แหลม ตรงนั้นอ่ะ
แหลมตรงนี้
ใช่เดี๋ยวให้พี่ต่งอินเสิร์ตรูปให้ดู จริง
ห้องอาหาร
ก็คือตอนเย็นกับตอนเช้าเราจะกินข้าวกันที่นี่
โอเค อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำลงไปเล่นได้
ใช่ ออกไปเล่นได้ ก็ประทับใจมากนะ ที่เนี่ย
คีย์การ์ดเข้าออกก็ต้อง
เออใช่ต้องพกคีย์การ์ดตลอดนะคะ
เข้าออกประตูตรงเนี้ยก็ต้องใช้ถูกไหม
ใช่ใช่ต้อง
ต่อไปก็มาต่อกันด้วยดินเนอร์นะคะ ซึ่งเราทานกันที่โรงแรมสำหรับเมนูเรียกน้ำย่อยของคุณผู้ชายก็จะเป็น soup of the day เป็นซุปฟักทอง ส่วนของเราก็จะเป็นทาร์ตมะเขือเทศ ต่อไป main course ของคุณผู้ชายก็จะเป็นปลาแซลมอนย่าง ส่วนของเราก็จะเป็นสตูเนื้อ แล้วก็ตบท้ายกันที่ของหวาน ของหวานก็จะเป็นช็อกโกแลตบราวนี่ทานคู่กับไอติมวานิลาค่ะ
ปิดท้ายด้วยภาพ 360 องศาบนหน้าผาที่เมือง Hermanus แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ
EP หน้าครับ